คุณผู้ชมครับวันนี้ยังคงต่อเนื่องจากปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาหลากหลายประเด็น เรื่องใหญ่ก็คือเรื่องของการเอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษชาวจีนในเรือนจำพิเศษ ล่าสุดครับทางกรมราชทัณฑ์นะครับได้มีคำสั่งนะย้ายเจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษเพิ่มอีก 19 รายด้วยกัน พร้อมกันนี้มีการสอบปากคำบอสกันด้วยครับจากกรณีที่มีภาพปรากฏออกมานะครับว่าเดินอยู่ที่บริเวณแดนหนึ่งในวันจู่โจมเข้าตรวจค้นครับ จากกรณีที่ชุดจู่โจมเข้าตรวจสอบเรือนจำพิเศษกรุงเทพเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมา และพบพฤติกรรมการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มผู้ต้องขังชาวจีน ล่าสุดนะครับกรมราชทัณฑ์ได้สอบปากคำนายกันกันตถาวรหรือว่าบอสกัน ก็คือหนึ่งในกลุ่มของผู้ต้องหาคดีดิไอคอนซึ่งปัจจุบันเป็นผู้ต้องหาถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ จากการสอบปากคำนายกันนะครับเนื่องจากว่าภายหลังกู้ไฟล์ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยพบว่านายกันเดินอยู่ที่บริเวณแดนหนึ่งในวันที่มีการจู่โจมตรวจค้นจึงต้องมีการสอบถามข้อมูลบางอย่าง ขณะที่เพจบิ๊กเกลียนได้มีการโพสต์อ้างว่าภรรยาของบอสกันได้โอนเงิน 40,000 บาทเพื่อขอล็อกคิวตีเยี่ยมสามีในวันอาทิตย์ทั้งที่เป็นวันที่ไม่มีการเปิดให้เยี่ยมญาติ กรณีนี้ครับ นายยุทธนานาคเรืองศรีรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะฮะรักษาการผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพระบุบอกว่าล่าสุดยังไม่มีข้อมูลจึงต้องสอบถามกับนายกันเพื่อเชื่อมข้อมูลไปให้กับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ขณะที่มีรายงานจากกรมราชทัณฑ์นะครับว่าเบื้องต้นมีการตรวจดูภาพวันที่ 16 พฤศจิกายนซึ่งเป็นวันตรวจค้นตั้งแต่ก่อน 9 นาฬิกาจนไปถึงช่วงเวลาจู่โจมก็คือ 10 นาฬิกา 30 นาทีไม่ปรากฏภาพของบอสกันแต่จะมีภาพโผล่จุดใดเวลาใดอันนี้ยังต้องตรวจสอบ ส่วนผู้ต้องขังชาวจีน2รายครับขณะนี้ถูกย้ายไปขังที่เรือนจำกลางเขาบินแล้วนะครับ ขณะที่ความคืบหน้าในการดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ล่าสุดกับพันตำรวจโทประวุฒิวงศ์ศรีนินอธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้ลงนามคำสั่งย้ายเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เพิ่มอีก19รายครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีคำสั่งย้ายไปแล้ว15รายรวมมีเจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แล้วถูกสั่งย้ายไปแล้วตอนนี้34รายด้วยกันแล้วก็มีมาตั้งแต่ระดับผบ.เรือนจำไล่ไปจนถึงเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมและหัวหน้าฝ่ายควบคุมแดนด้วย ทางด้านพันตำรวจโทยุทธนาแพรดำครับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ระบุถึงการสอบสวนเรื่องนี้บอกว่าได้ให้ทางกองคดีความมั่นคงดูว่ามีลักษณะคดีพิเศษในกรณีใดใน3ประเด็นสำคัญ ก็คือจะต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับว่าเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรและมีใครเกี่ยวข้องบ้าง เจ้าหน้าที่คนไหนเจ้าหน้าที่คนใดที่เป็นตัวการ หรือช่วยเหลืออำนวยความสะดวกนะครับ ต้องตรวจสอบข้อมูลพิสูจน์ข้อเท็จจริงเหล่านี้ให้ได้ รวมไปถึงขยายผลครับหากมีผู้ที่มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลัง และกลุ่มผู้ต้องขังชาวจีนที่ซื้อบริการถูกดำเนินคดีอะไรพัวพันกับคดีข้ามชาติอื่นอีกหรือไม่ซึ่งเชื่อว่ามีทรัพย์สินหมุนเวียนใช้ในการกระทำความผิดเนี่ยจำนวนมากโดยหลังจากนี้ครับทาง DSI จะทำการวิเคราะห์จากเส้นทางการเงินเพื่อยืนยันข้อเท็จจริงประกอบกับการสืบสวนต่อไป ขณะที่คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงครับได้มีการประสานกับตม.ตรวจสอบการเดินทางไปต่างประเทศของนายมานพชมชื่น อดีตผบ.เรือนจำพิเศษหลังจากที่มีข่าวว่าชอบเดินทางไปมาเก๊าคู่ขนานกับการตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วยครับซึ่งมีประเด็นสงสัยว่านอกจากไปเล่นพนันแล้วเนี่ยอาจไปรับมอบเงินจากกลุ่มจีนเทาเพื่อหลบเลี่ยงเส้นเงินหรือไม่ โดยเบื้องต้นพบว่ากลุ่มจีนเทาได้มอบรถหรูให้กับนายมานพใช้ตลอดช่วงที่ดำรงตำแหน่งผบ.เรือนจำพิเศษอีกด้วยครับ ส่วนทางด้านนายสนธิยาสวัสดีครับอดีตที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมวันนี้ได้ไปยื่นให้กับปปง.พิจารณายึดอายัดทรัพย์ผบ.และเจ้าหน้าที่ของเรือนจำพิเศษกรุงเทพในความผิดตามพรบฟอกเงิน นายสนธิยาระบุว่ามีข้อมูลตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาว่าเจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษเอื้อประโยชน์ในการเยี่ยมผู้ต้องขังชาวจีนในวันอาทิตย์ซึ่งตามหลักเกณฑ์แล้วเนี่ยเป็นวันหยุดครับไม่ได้เปิดให้เยี่ยมจนนำไปสู่การนำผู้หญิงมาให้บริการผู้ต้องขังชาวจีนจึงมั่นใจว่าจะต้องมีการจ่ายเงินตอบแทนในการเอื้อประโยชน์ครั้งนี้โดยน่าจะมีการจ่ายเงินเป็นเงินสดตั้งแต่3ล้านถึง15ล้านบาท มีการส่งมอบกันที่ต่างประเทศเพื่อไม่ให้มีหลักฐาน ส่วนสาเหตุที่เรื่องนี้ถูกเปิดเผยครับก็เชื่อว่าน่าจะมีคนหักหลังกันเองอาจจะจ่ายเงินกันไม่ครบหรือว่าแบ่งผลประโยชน์กันไม่ลงตัวเงินที่จ่ายอาจไม่ถึงระดับหัวหน้าบางรายครับ
ผมไม่แน่ใจว่าจ่ายทั้งกระบวนการหรือไม่แต่บุคคลที่มีปัญหาและไม่ได้รับส่วนแบ่งก็ออกมาพูดในเรื่องนี้ เป็นการเชื่อพูดตรงๆก็คือเป็นการหักหลังกัน เท่านั้นเอง
เจ้าหน้าที่ข้างในอะ
ผมไม่เห็นผ่าน แต่แน่นอนนะคนที่จะรับคือทำย่อมจะทำคนเดียวไม่ได้อยู่แล้ว
โดยนายสนธิยายังตั้งข้อสังเกตครับว่าเคยร้องเรียนกับกกต.กรณีที่มีกลุ่มจีนเทาสนับสนุนพรรคการเมืองพรรคหนึ่งในการเลือกตั้งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีกระแสเงินเนี่ยนะครับสะพัดกว่า100ล้านบาท ให้วัวอีก60ตัวด้วยครับ โดยระบุว่าอาจเป็นกลุ่มจีนเทากลุ่มเดียวกันกับผู้ต้องขังชาวจีน2รายนี้หรือไม่ครับ